สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NICE EZ GAMING กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกมบอลแล้วนะครับ ใครที่กำลังรอเกมบอลจากช่องผมเนี่ย ในวันนี้เนี่ยได้เล่นกันแน่นอนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเกมภาคใหม่ด้วยนะสำหรับ EA Sport FC นะครับปี 2024 นะ เกมนี้เนี่ยเพิ่งเปิดมาเมื่อวานก่อนนู้นเลยนะครับ คือเปิดให้เล่นสำหรับคนที่ซื้อแพ็ค Ultimate นะผมถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าซื้อแพ็คธรรมดาอย่างเงี้ยอาจจะรอเล่นอีกทีหนึ่งวันที่ประมาณ 30 กว่านู่นเลยเนาะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า Manager Mode เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมอยากเล่นนี่ใจจะขาดแล้วนะ ลองดูซิว่า Manager จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็อัปเกรดกันยังไงกันบ้างนะครับ มาลองดูเลย แต่ว่าผมจะไม่ได้เล่นเป็นแบบ New Manager นะครับ ก็คือจะใช้แบบเป็น Real ไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่ผมจะใช้เนี่ยคือใครนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะเล่นทีมที่ผมอยากจะเล่นนะครับ ก็คือเอริกเทนฮากนั่นเองนะ คนนี้เลยนะครับคือคนที่ผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเล่นนะครับ ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยแล้วกันประเดิมสนามกับแมนยูไนเต็ดไปก่อนแล้วกันนะครับในซีซั่นนี้นะ แล้วเดี๋ยวรอซีซั่นตอนต่อๆไปเนี่ยครับค่อยปรับไปใช้พวกแมนซิตี้ liverpool Chelsea อะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่คุณผู้ชมเนี่ยชอบดูนะ ถ้าใครที่รอติดตามเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เรื่องของการจัดทีมอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะครับ ผมก็ปรับไปเลยนะ กด Advanced ไป ส่วนเรื่องของการปรับเวลาเนี่ยผมขอปรับไปอยู่ที่ 4 นาทีนะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนิดนึง แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะไม่ปรับอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือจะกดไปได้เลยนะ โอ้โห มาถึงก็มาเปิดตัวเลยนะครับอ๋อตอนนี้ก็คือเป็นภาพเก่านะ ซึ่งไม่ได้มีอะไรแตกต่างพิเศษไปจากภาคที่แล้วเลยนะครับ ก็คล้ายๆกันเลยนะ เอาละเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละในส่วนของตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอัปเดตใหม่นะครับที่เข้ามาในภาคนี้ด้วยนะ ก็คือเป็นการจัดแท็กติกแล้วก็จัดแผนนะ ว่าเราจะเล่นเป็นแผนไหนกันบ้างนะครับ อย่างอันเนี้ยเป็นแผน standard นะที่ฟุตบอลเนี่ยเขาเคยใช้กันใช่ไหมต่อไปเนี่ยก็จะเป็น wing play นะครับก็คือเล่นแบบซ้ายขวาเลยออกปีก ผมน่าจะใช้เซตดีนะ เดี๋ยวดูแผนอื่นไปพลางๆด้วยนะครับติกิตากะ อันนี้เป็นการตีบอลชิ่งไปชิ่งมานะครับของสเปนนะก็คล้ายๆบาร์เซโลนาในยุคก่อนนู้นที่มีชาบีอิเนสตาและก็เมสซี่คอยคุมเกมกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็น Gegenpressing นะครับนี่ครับ liverpool เจเกนคล็อปเลย แล้วก็ Park the Bus นะครับโชเซ่มูรินโญ่ใครที่ชอบดูโชเซ่เนี่ยน่าจะชอบแผนนี้นะ ซึ่งผมไม่เล่นนะแม่งน่าเบื่อมาก แล้วก็ Counter Attack นะครับเป็นการแบบโต้กลับสวนที่ใช้แผนนี้เนี่ยน่าจะเป็น เอริกเทนฮากนั่นแหละครับแมนยูเนี่ยแต่ผมไม่ใช้เพราะว่าผมสวนกลับเนี่ยไม่ค่อยเก่ง แล้วก็ Kick and Rush นะครับผมเป็นการเปิดบอลยาวแล้วก็ฟาดเข้าสู่ประตูไปเลย มันจะมีแค่นี้ครับ ผมจะใช้เป็นทางด้านของ Wing Play นะ ในการเล่นนะครับ ผ่านทะลุปีกแล้วก็ทำเข้าประตูแบบนี้น่าจะดีกว่า budget ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ประมาณ 5 ล้านกว่าใช่ไหมสามารถที่จะซื้อโค้ช skill เนี่ยระดับ Expert ได้เลยนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็น่าจะใช้ Expert ไปก่อนนะ ราคาประมาณ 14,000 ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ซื้อไปเลย Attacker เนี่ยเป็นระดับ Expert นะครับ ก็คือ 5 ดาวหมดเลยนะ เป็นการสอนนะ Midfield มันก็จะมีบวก 5 อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะเป็นโค้ชส่วนตัวนะในการสอนนักเตะแต่ละตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย Attack สาย Midfield สาย Defense หรือว่าสาย Goal ผมชอบ Attack ก็ส่งเขาเนี่ยลงไปอยู่กับ Attack เลยนะครับ ไปคุมทางด้านของนักเตะพวกที่แนวรุกเลยแล้วกันนะ มาซิยาว แอนโทนี แล้วก็แรดฟอร์ดเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะว่ายิงแม่งไม่ค่อยจะเข้า เอาละครับ กลับเข้ามาสู่เกมกันแล้วนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ผมจัดโค้ชแล้วก็ส่งนักเตะแต่ละตำแหน่งเนี่ยเข้าไปฝึกสอนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถิติเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ และนี่ก็เป็นนัดแรกของเอริกเทนฮากในการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ เจอกับนาโปลีนะครับ น่าจะเป็นก่อนที่จะเข้าสู่พรีเมียร์ลีกนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของทีมก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะปรับใครเอาตำแหน่งตรงไหนปรับเปลี่ยนแล้วก็ออกกันบ้างนะ เดี๋ยวผมจะส่งการนาโชเนี่ยขึ้นไปแทนแรดฟอร์ดก่อนนะครับ แล้วก็เอามาซิยาวเนี่ยออกนะ แล้วส่งฮอยลุนเข้ามา แล้วก็แอนโทนีเนี่ยจะยืนต่อไหมเหรอผมคิดว่าน่าจะยืนไปได้ในระดับหนึ่งเลยครับ ดึงก่อนก็ได้ แล้วก็เอาเลกิลอนเนี่ยเข้าแทนดาโล เปลี่ยนตำแหน่งกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะต้องโละทีมครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วก็อาจจะต้องซื้อนักเตะเพิ่มเข้ามาด้วยจากเดิมนะ แล้วก็จะส่งทางด้านของเมสันเมาส์เนี่ยลงแทนบรูโน่ ฟอร์นันเดสแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนคาซิมิโร่เนี่ยอาจจะยืนตรงนี้ไปก่อนนะ เพราะว่ามันเป็น CDM มันอาจจะยืนตำแหน่ง CM ลำบากนิดนึงในแผนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมเน้นแผนที่รัดกุมแล้วก็ได้เปรียบก่อน แล้วก็ส่งวารานเข้ามาด้วยนะครับ แทนวิกตอร์เนเลิฟ โอเค ประมาณนี้ ทีมก็น่าจะเข้าแก๊ปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูแมตช์แรกกันดีกว่านะครับ ว่าผลเกมเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะ ในการคุมทีมครั้งแรกของเอริกเทนฮากนะครับ
แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับศึกฟุตบอลนัดเปิดฤดูกาลของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมต้องออกไปเจอกับนาโปลีในบ้านของโบคาจูเนียร์นะครับซึ่งเป็นเกมฟุตบอลถ้วยนะตอนนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยมีขุมกำลังครบทุกคนแล้วนะครับให้เอริกเทนฮากเนี่ยได้ใช้งานนะต้องมาดูในเกมนี้เลยนะครับตั้งตารอกันให้ดีว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะสามารถเอาชนะนาโปลีได้หรือเปล่านะครับผมไปกันเลย เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะในเกมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าขุมกำลังเนี่ยพร้อมสำหรับทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวานบิสซาก้าคาเซมิโร่เมาส์หรือแม้กระทั่งแอนโทนีก็อยู่กันครบเลยนะครับโอ้โหโดนเสียบลูกนี้แต่ไม่เป็นไรครับผมบอลเสียไปแล้วทางฝั่งของนาโปลีได้บอล จังหวะนี้นาโปลีเสียบอลให้กับเมาครับเมาจ่ายทะลุตรงกลางมาให้กับฮอยลุนฮอยลุนยังไงครับรอเพื่อนอยู่ทางขวามีพื้นที่แอนโทนีมาถึงแล้วนะครับจ่ายบอลให้แอนโทนีแล้วยังไงแอนโทนีเลี้ยงไปจังหวะนี้จ่ายตัดมาให้กับเมาแล้วซัดโอ้โห บอลโค้งออกไปนะครับโอ้โห เอริกเทนฮากบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยมาดูภาพช้าครับจังหวะเมาปั่นโค้งๆด้วยซ้ายแล้วบอลมันโอ้โหมันเฉียดเสาไปนิดเดียวนะครับก่อนจะเข้าประตูแต่ก็ทำไม่ได้นะครับ และตอนนี้ทางฝั่งของนาโปลีได้บุกทางด้านซ้ายครับยังไงครับตอนนี้มาริโอกำลังหาเพื่อนอยู่จ่ายมาให้กับเซนซิกี้ครับแล้วยังไงปั่นโอ้โหชนคานแล้วซับโอ้โหติดโอนาน่าโอ้โหเซฟได้ยังไงครับปกติเล่นบอลแต่เท้านะไม่ค่อยเซฟนะแต่จังหวะนี้เซฟไว้ได้แล้วมาดูแอนโทนีกระชากลากเลื่อยโอ้ติดโดนสกัดครับผมไปไหนต่อไม่ได้ นาโปลีได้ครองบอลครับจังหวะนี้คาวารัสคาเลียยังไงโอ้โหเซตแอนโทนีครับแอนโทนีตัดบอลไว้ได้แล้วก็ชากมาทางด้านขวาแล้วยังไงครับฮอยลุนเรียกอยู่นะครับเพื่อนจะส่งบอลมาให้หน่อยจ่ายปุ๊บฮอยลุนตวัดแล้วซัดโอ้โห ข้ามคานออกไปนะครับโอ้โหผมถึงบอกไงว่าแมนยูเนี่ยซัดยังไงก็ยังยิงไม่เข้านะครับโอ้โหบอลเหินข้ามไปเลยนะครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะลูกนี้ บอลอยู่ตรงกลางครับจ่ายให้โปติโน่แล้วยังไงซัดติดมาร์ติเนสแล้วซ้ำต่อโอ้โหติดโอนาน่าโอ้โหยังเซฟไว้ได้อยู่นะครับลูกนี้ไม่มีอะไรนะครับจังหวะนี้ถ่ายบอลมาให้กับแอนโทนีต่อยาวๆครับโอ้ติดเหมือนเดิมครับแอนโทนี เป็นลูกเตะมุมของแมนยูนะครับใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วเรียกเพื่อนขึ้นมาทำทางครับอลิกเซนมาที่เมายังไงจ่ายทะลุมาการโชปั่นหูติดบล็อกโอ้โหลูกนี้ก็ยังไม่ได้นะครับเป็นเตะมุมรอบที่2แล้วมาที่แอนโทนีฝั่งทางด้านซ้ายกันบ้างครับกำลังจะเปิดยาวๆขึ้นมาแล้วโคกโอ้โห ตีลังกากลับหลังนะครับยังก็ไม่สามารถทำประตูได้เช่นกันนะครับผมดูจังหวะการทำประตูของแต่ละคนนะโอ้โหแดงเถือกไปหมดเลยครับยังไม่สามารถเข้าเป้าแล้วเป็นประตูได้นะครับผม ใกล้จะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับผมเหลือแค่1นาทีเท่านั้นทดเวลาบาดเจ็บนะครับแล้วก็ยังไม่ทันขาดคำเลยนะผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงในครึ่งเวลาแรกเรียบร้อยแล้วนะครับทางฝั่งของแมนยูและนาโปลีเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำประตูได้เลยนะครับสักคนเดียวนะสกอร์เนี่ยยังไม่มีเลยนะครับต้องรอดูว่าการแก้เกมของโค้ชกุนซือทั้งสองท่านเนี่ยจะเป็นยังไงในช่วงครึ่งเวลาหลังนะ กลับเข้ามาสู่ช่วงครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับทางฝั่งของนาโปลีเนี่ยได้บุกนะเหมือนภาษีจะดีกว่าแมนยูนิดนึงนะครับมาที่โปลิติโน่แล้วซัดโอ้โหโอนาน่าต้องออกแรงเซฟเลยนะครับในนาทีที่51โอ้โหไม่อย่างนั้นนี่พลาดเข้าเป้าไปแล้ว บอลอยู่ตรงกลางสนามครับทางฝั่งของนาโปลีได้บุกอีกแล้วนะครับผมโอซิเมนจ่ายบอลให้กับเพื่อนแล้วยังไงครับยิงโอ้โหเซซิกี้โอนาน่าต้องออกแรงเซฟเลยนะครับต้องปัดไว้นะไม่งั้นลูกเลียดเมื่อกี้นี่เข้าไปแล้วโปลิตาโนจะเป็นฝ่ายเตะมุมให้นาโปลีแล้วโยนยาวๆมาก็เสร็จโอนาน่านะครับ มาแล้วนะครับจังหวะสวนของแมนยูบอลอยู่ที่กรานาโชยังไงครับจังหวะนี้กระชากอยู่คนเดียวโอ้โหแรงเหลือเหลือเกินนะครับไอ้หนุ่มคนนี้บอลมาอยู่ทางซ้ายรอเพื่อนฮอยลุนเรียกแล้วนะครับจ่ายไปไม่จ่ายครับตวัดกลับเข้ามาในแล้วจ่ายให้กับทางด้านของเมาปั่นโค้งโอ้โห โค้งออกประตูอีกแล้วนะครับเมา ยังไม่ได้ยิงเลยนะครับในเกมนี้ เล่นบอลตามชิ่งครับแมนยูเอริกเซนมาแล้วครับจ่ายให้กับทางด้านของฮอยลุนฮอยลุนเห็นตรงกลางว่างแล้วเมาซัดโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยจังหวะจ่อๆเมื่อกี้นี่ควรเป็นประตูแล้วนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับเมสันเมายังไงครับจังหวะนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง1นาทีแล้วบอลอยู่ที่กรานาโชไปที่เอริกเซนเบิ้ลกันต่อฮอยลุนฮอยลุนซัดแล้วติดบล็อกอีกเหมือนกันโอ้โหมันอะไรกันครับยิง2รอบติดต่อกันแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้แล้วจังหวะนี้ต้องเร่งเดินเครื่องแล้วครับทางฝั่งของแอนโทนีเรียกเพื่อนวิ่งขึ้นมานะครับจะเล่นลูกสูตรตามสเต็ปของแมนยูมาที่ทางด้านของเมาเมายิงเองไหมเมาหลอกจ่ายเอริกเซนซัดเรียบร้อยโอ้โห ประตูปิดกล่องนะครับโอ้โหช่วงจังหวะเวลาเนี่ยทดเกินไปเกือบ2นาทีแล้วแต่ก็มี super sub นะครับผมทางด้านของอีริกเซนโอ้โหทำประตูให้กับเกมนี้ไปได้โอ้โหผมคิดว่าน่าจะไม่มีประตูแล้วนะครับแต่อีริกเซนเนี่ยทำให้นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำเลยครับดูจังหวะภาพช้าแล้วกันเมสันเมาจะง้างยิงไหมแต่หลอกแล้วส่งให้อีริกเซนซัดด้วยขวาเข้าไปเลยนะครับบอลนี่เลือดพุ่งเข้าตะข่ายไปเลยลูกนี้เอริกเซนกลายเป็นฮีโร่ของเกมนี้ไปแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะครับมายิงในช่วงท้ายเวลาแบบสุดๆแล้วนะครับผู้ตัดสินเนี่ยจะลังเลเอ๊ะจะเป่าดีหรือไม่เป่าดีนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป่าให้เป็นลูกเตะมุมก็ได้ลูกนี้ไปครองเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงจนได้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะนาโปลีไป1-0นะครับเอริกเทนฮากทำทีมของเขาในวันแรกประสบความสำเร็จโดยดีเลยนะครับแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อเนี่ยรอลุ้นกันได้เลยแฟนๆแมนยูทุกท่านนะครับ
หลังจากที่ชนะทางด้านของนาโปลีไปแล้วเนี่ยนัดต่อไปก็ต้องไปเจอกับ บียาร์เรอัลนะซึ่งเอาตรงๆแล้วผมก็อยากจะเก็บ3คะแนนมาให้ได้นะครับเพื่อขึ้นตำแหน่งอันดับจ่าฝูงนะแล้วก็เราก็จะได้ถ้วยแรกเนี่ยให้กับเอริกเทนฮากแล้วก็แมนยูไนเต็ดได้ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยหลังจากที่ผมลองเล่นทีมดูแล้วนะครับรู้สึกว่าตรงกลางนี่จะดูอึดอัดมากเลยนะการจ่ายบอลไปทางซ้ายทางขวาเนี่ยโดนเขาบีบสูงมาแล้วก็จ่ายกันพลาดมากๆเลยครับทั้งเลกิลอนทั้งวานบิซาก้าเลยผมอาจจะต้องเปลี่ยนแนวรับหรือไม่ก็อาจจะต้องหาแนวรุกเพิ่มอีกสักตัวนึงนะครับเดี๋ยววันนี้เอาเป็นแนวรุกดีกว่าเดี๋ยวไปดูซิว่าในตลาดนักเตะเนี่ยผมสามารถหาใครได้บ้างนะครับ และนักเตะที่ผมต้องการตัวก็คือคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับผมอาจจะต้องมีโปรเจกต์พาพี่โดกลับบ้านก่อนนะเพราะว่าในเรื่องของการเป็นนักเตะระดับท็อปเนี่ยมันยังไม่มีพวก senior ในการสอนพวก junior เลยอย่างที่ผมเอากานาโชเข้ามาเล่นเนี่ยก็อาจจะต้องใช้พวกนักเตะรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์เนี่ยในการปั้นเจ้ากานาโชเนี่ยให้เก่งขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรนัลโดก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันหลายคนอาจจะคิดว่ามีคาเซมิโร่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาโรนัลโดก็ได้นะครับแต่ของผมเนี่ยผมคิดว่าโรนัลโดน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว กลับมาเซ็นสัญญากันอีกแล้วหลังจากห่างหายไปนานนะครับอยู่กับผมหัวเหม่งคนเดิมนะพี่เอริกเทนฮากนั่นเองนะโอ้มาดูดูซิว่าใครมาเนี่ยโอ้หวัดดีคุณโค้ชของอัลนาเซอร์นะผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับผมหัวนี่ขาวมาเลยเอาละนั่งก่อนนั่งก่อนเพราะดีว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากจะได้คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยกลับทีมนะผมไม่รู้ว่าคุณเนี่ยจะขายในราคาอยู่ที่25ล้านเนี่ยจะพอไหมนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมตั้งราคาให้สัก 30 ล้านแล้วกันนะเป็นค่าทำขวัญให้โรนัลโด้นะเพราะว่าผมเคยตำหนิตีเตือนโรนัลโด้ไปก็อยากจะขอโทษขอโพยในวันนี้ด้วยนะเอาละ30 ล้านเนี่ยโอเคไหมสำหรับโค้ชอัลนาเซอร์ถ้าตกลงเนี่ยก็ช่วยตั้งราคามาเพิ่มเติมก็ได้นะแต่ถ้าไม่ก็กลับไปซะโอ้โห650นะครับแถมเงินให้ด้วยแต่ขอเป็นเดียโก้ดาโลได้ไหมเหรอ ถ้าจะอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะเดียโก้ดาโลจะโลทิ้งอยู่พอดีอ่ะโอเคขอบคุณมากนะแล้วก็เชิญกลับไปด้วยนะพอดีวันนี้เนี่ยไม่ได้ชวนกินส้มตำนะมันซีซั่นใหม่แล้ว เรียบร้อยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดย้ายเข้ามาสู่ทีมแล้วนะครับสามารถย้ายได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดนักเตะยังเปิดอยู่นะครับอาจจะเอาโรนัลโดเนี่ยมาเป็นศูนย์หน้าคอยขับเคี่ยวพลังงานให้กานาโชนะครับแล้วก็ให้ปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยได้ทำงานกันอย่างเต็มที่นะไปกันเลยครับเซ็นสัญญากันดีกว่าเอาละกลับมาที่ร้านค้ากันอีกแล้วนะครับโอ้ลุกก่อนนะไม่ไหวช่วงนี้หลังแทบหักเอาละโรนัลโดสวัสดีนะแล้วก็เอเย่นของเขาด้วยนะเชิญเข้ามานั่งก่อนสิ แล้วก็วันนี้เนี่ยฉันอยากจะชวนนายเนี่ยมาเข้าสู่ทีมแมนยูไนเต็ดนะแล้วก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะที่ตำหนิติตึงนายไปแล้วก็ไม่ให้นายเนี่ยเล่นเป็นตัวจริงนะเพราะยังไงซะนายต้องเล่นเป็นตัวจริงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็แน่นอนเราจะให้นายเนี่ยได้เล่นเป็นตัวจริงแน่นอนแหละโรนัลโดแล้วก็ค่าเหนื่อยของนายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 72,000 ใช่ไหมล่ะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะราคานี้เนี่ยฉันเนี่ยพร้อมที่จะให้นายได้มากถึง 100,000 เลยแหละแต่ก็อย่างที่บอกนะโรนัลโดนายเนี่ยอยู่กับเราได้ไม่นานใช่ไหมล่ะค่าสัญญาระยะยาวเนี่ยของนายน่าจะแค่2ปีก็แทบจะเต็มกลืนแล้วสำหรับคนอายุ38ใช่ไหมเอาละ2ปีเนี่ยน่าจะพอถูไถไปได้นะโรนัลโดนายคิดว่ายังไงในราคา2ปีนี่น่าจะตอบโจทย์สำหรับนายมากๆเลยนะโรนัลโดจะมีการแบบว่าฉีกสัญญาเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ถ้าเป็นฉันตอบปฏิเสธไปแล้วกันนะเรื่องของการฉีกสัญญานะนายจะย้ายไปอยู่ทีมไหนอีกแล้วโรนัลโดค่าเหนื่อยโอ้ถ้าไม่อยากให้ฉีกสัญญาเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 135,000 เลยนะ ยังไงซะก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคริสเตียโน่เราตกลงร่วมทีมกันแล้วยังไงซะนายเนี่ยก็เป็นนักเตะอันดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะยินดีที่ได้ร่วมงานกันได้คริสเตียโนโรนัลโดไป มาแล้วนะครับผมกับคริสเตียโนโรนัลโดโอ้โหขอลายเซ็นเหมือนจะแบบคล้ายๆกันกับตอนภาคเก่าเลยนะครับไม่ต่างอะไรจากเดิมเลยนะช่วง cutscene อาจจะมี cutscene ใหม่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ cutscene เดิมเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนกันแล้วก็เอาละถ่ายรูปกันหน่อยโปเช่เอามีนักข่าวมานะขอฟิตร่างกายให้มันปึงปังดึงดังหน่อยแล้วกันนะเพราะว่านักเตะอายุประมาณนี้เนี่ยแทบจะเต็มกลืนอยู่แล้วนะเตรียมที่จะแขวนสตั๊ดแล้วแต่นายก็ยังสู้อดทนผ่านมันมาได้นะอายุนี่ไม่เกี่ยวจริงๆเลยเป็นไงผมแจ๋วไหมเอาละนายใส่เบอร์11แล้วกันเฮ้ยนี่มันไม่ใช่เบอร์ผมนะผมขอเบอร์7ได้ไหมได้เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนที่หลังแล้วกันนะนายเอาเบอร์11นี่ไปก่อนแล้วก็ช่วยถ่ายรูปเนี่ยกรุณาหันมาที่กล้องด้วยนะเรียบร้อยนะครับโรนัลโดย้ายมาอยู่ที่อัลนาเซอร์แล้วนะครับแล้วก็ดาโลเนี่ยก็ไปแล้วด้วยเช่นกันนะผมขอดูก่อนอู้ก็ยังไม่แย่นะครับผมอยู่อันดับ C นะถือว่าการค้าขายนักเตะตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จไปเลยระดับหนึ่งแล้วกันนะเอาละเรียบร้อยครับนักเตะ1คนเข้ามาสู่ทีมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าแมตช์ระหว่าง Villarreal เนี่ยผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับไปกันเลย
เกมนัดต่อไปนะครับในการคุมทีมของเอริกเทนฮากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องไปเจอกับเบียร์เรอัลแล้วก็มีทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาสู่ทีมแล้วนะครับผมหลังจากที่งอแงย้ายออกไปทางด้านของอัลนาเซอร์ก็กลับมาอยู่กับแมนยูอีกครั้งนะครับมาปลุกปั้นดาวดังแล้วก็ดูพี่แกสิใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์กันมาเลยนะครับเอาละแมนยูไนเต็ดขุมกำลังพร้อมสำหรับการลงเล่นแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าโรนัลโดวันนี้เนี่ยจะยิงได้กี่ลูกนะครับศูนย์หน้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับผมตอนนี้กรานาโชได้บอลกรานาโชยังไงครับล็อกหลอกแบบดิจิตอลแล้วทะลุขึ้นมาไหมทะลุขึ้นมาแล้วครับผมโอมีทางด้านของลุยส์โนรออยู่แล้วจังหวะนี้ยังไงซัดดีเข้าไปโอ้โหยังติดเซฟนะครับเฮเรล่าปัดไว้ได้บอลโด่งข้ามมาตรงกลางเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอริกเซนจ่ายไปไอ้กรานาโชเหมือนเดิมครับโรโดแทงขึ้นมาไหมมีพื้นที่แล้วซัดอีกทีนึงโอ้โหออกนะครับโอ้โหมาถึงนี่5นาทีได้นะครับบุกอย่างหนักเลยนะครับแมนยูแล้วก็ยิงไปถึง2ครั้งนะครับแต่บอลเนี่ยยังไม่เข้าประตูไปเลยนะ บอลไหลไปทางซ้ายครับชอเดอะเซเลเนอร์ผอมเพียวกระชากขึ้นมาเดียวๆเลยครับแบ็กซ้ายของแมนยูแล้วจ่ายโรโดตวัดเข้ามาตรงกลางแล้วซัดเรียบร้อยลงโกรงเมสันเมาโอ้โห ยิงไปแล้วนะครับออกนำไปนาทีที่11กว่านะครับผม1-0สำหรับแมนยูไนเต็ดโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับการประสานงาน3คนระหว่างลูกชอไปถึงโรนัลโดแล้วมาจบที่เมสันเมาโล่งๆเลยถ้าจังหวะนี้ยิงไม่เข้านี่ต้องหนีไปนอนเลยนะครับผมเพราะว่ามันโล่งมากๆนี่ครับภาพช้าทำให้เห็นแล้วโอ้โหจ่ายบอลระดับ world class เลยนะครับแล้วก็ยิงแบบชิวๆเลยซัดด้วยซ้ายบอลโค้งๆเข้าไปเลยนะครับไม่ได้โค้งมากมายอะไรนะครับผมแต่ว่าคนที่โค้งนี่คือคนนี้ครับเมสันเมาครับดูท่าเต้นซะก่อนโอ้โห บอลมาอยู่กับทางบริยาครับตรงกลางครับยังไงครับเอเจซัดแล้วโอ้โหโอราน่ายังปฏิกิริยาตอบสนองไวอยู่นะครับปัดไว้ได้แล้วก็โยนยาวๆมาให้กับชอไปที่กานาโชครับกานาโชยังไงครับจ่ายไปติดเหมือนเดิม บอลไปอยู่ทางด้านขวาให้โรนัลโดครับโรนัลโดกระชากลากเลยขึ้นมาแล้วยังไงครับตวัดเข้ามาให้เมาแล้วก็ดกโอ้โหเกือบเข้าแต่ว่าโดนตัดไม่ได้ไปที่กานาโชมาถึงลูกชออีกแล้วลูกชอเปิดยาวๆโค้งๆมาโคกทิ้งไปตรงกลางได้ไหมครับได้อยู่คาซิมิโร่ตวัดกลับมาให้เอริกเซนไปที่เมาจะทำชิ่งแต่ว่าติดครับผมแล้วยังไงครับบอลยังไปไหนไม่ได้ครับตรงกลางแล้วโอ้โหโรนัลโดไม่ได้บอลแล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงในครึ่งเวลาแรกไปแล้วนะครับสกอร์ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังนำอยู่1-0นะครับผมถึงแม้ว่าจะยิงได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่บอลเนี่ยก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของฝั่ง BRL ไปได้ต้องรอดูกันว่าครึ่งหลังเนี่ยจะมีสกอร์เพิ่มไหมนะครับ ครึ่งหลังบุกกันอย่างมันเลยครับจนกระทั่งบีอาร์เอลเนี่ยได้ลูกเตะมุมนะครับผมจังหวะนี้จะเป็นการเปิดบอลยาวๆขึ้นมาแล้วโค้งออกไปได้นะครับคาเซมิโร่บอลเป็นลูกตั้งเตะไม่ครับผมเป็นลูกเตะมุมเหมือนเดิมลูกเตะมุมกำลังจะเริ่มต้นอีกลูกนึงนะครับแล้วก็บีอาร์เอลเปิดยาวๆโค้งๆมาแล้วก็โค้งออกไปนะครับจังหวะนี้คุกคิกอยู่เอ้าแล้วโอนาน่ายังเซฟไว้ได้นะครับผมบอลเบาเกินไปไม่ผ่านมือของโอนาน่าอย่างแน่นอนนะครับไปที่มาร์ติเนสโดนเสียบโอ้โหเกือบไปเหมือนกัน ได้เวลาสวนกลับแล้วนะครับผม BRL เนี่ยต้องเอาสักหนึ่งลูกแล้วนะครับเวลาเนี่ยผ่านมาประมาณ1ชั่วโมงได้แล้วนะครับเอเจยังไงจ่ายไปทางซ้ายนะครับโล่งๆให้โมเรโนตวัดตัดเข้ามาแล้วโขกเรียบร้อยนะครับเจอราร์ดโอ้โห โดนเลยนะครับผมโอ้โห1-1ตีเสมอไปได้แล้วนะครับไม่ใช่สตีเวนเจอราร์ดนะครับผมแค่เจอราร์ดเฉยๆนะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับมาดูภาพช้ากันบ้างเป็นการเปิดบอลที่สวยสดงดงามแล้วขึ้นโขกคนเดียวเลยนะครับโอนาน่าก็พุ่งไปปัดไม่ทันนะครับจังหวะนี้บอลเนี่ยมันโค้งหนีมือโอนาน่าไปเลยนะครับแล้วมาร์ติเนสก็ตัวเล็กขึ้นไม่ทันด้วยแถมยังโดนวารานบังไว้อยู่อีกนะครับโอ้โหเรียบร้อยไปเลยนะครับแมนยูโดนตีไข่แตกจนได้นะครับเอริกเทนฮากถึงกับหัวเสียแล้วนะไม่ไหวแล้วจะต้องให้ส่งแม็กโทมิเนลงมาใช่ไหมพวกนายถึงจะกระเตื้องกัน ทางซ้ายครับกระชากมากานาโชฝากบอลให้โรนัลโดครับวิ่งทำทางไปโรนัลโดกระชากร่างเลื้อยขึ้นมาตรงกลางเห็นเพื่อนทางขวาว่างอยู่โรนัลโดยังไงครับตวัดจ่ายขึ้นมาแล้วซัดเรียบร้อยโอ้โห2-1นะครับเปรเยสตี้โอ้โหไอ้หนุ่มหน้ามนนะครับโอ้โหทำจนได้นะครับเราเล่นท่าสู้กับพี่โดซะด้วยโอ้โหเอาไปแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์ได้ยังไงกันนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับโรนัลโดให้อภัยในเมื่อโรนัลโดจ่ายเปรเยสตี้จบเกมนี้นะครับเรียบร้อยไปเลยนะครับเป็นการตอกตะปูปิดฝาโลงของเบียร์เรอัลจนได้นะครับเวลาเหลือ10นาทีคงไม่พอแล้วดูจังหวะภาพช้านะครับโล่งๆจอๆกันอีกแล้วนะครับรอบแรกเป็นเมารอบ2เป็นเปรเยสตี้โรนัลโดบอกไม่ยิงแต่จ่ายให้ยิงนะครับโอ้โห คนคนนี้นะกลับมาทีนี้คือแบบโอ้โหทัศนคติทุกอย่างคือดีขึ้นเลยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องยิงอย่างเดียวนะครับจ่ายบอลให้เพื่อนก็สามารถชนะคู่แข่งได้เช่นกันนะ ใกล้จะหมดเวลาการแข่งขันลงแล้วนะครับผมจังหวะนี้โรนัลโดได้ไหมครับไปที่เมาโอ้โหแล้วตวัดตัดกลับมาได้จังหวะนี้เรียบร้อยนะครับไม่ทันนะเบียร์เรอัลจะบุกครั้งสุดท้ายแต่ก็ไม่ได้นะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันลงไปกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการคุมทีมของเอริกเทนฮากนั้นชนะไป2นัดแล้วนะครับผมนัดที่แล้วกับนัดนี้ผลรวมสกอร์เนี่ยโหถือว่าออกมาได้ดีเลยนะครับ 1-0 กับ 2-1 ครับไม่ได้ว่าถือว่าแย่เกินไปนะแล้วคนคนนี้ครับกลับมานี่ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับไม่ยิงแต่จ่ายไป2ลูกแล้วในเกมเกมเดียวนะครับสุดยอดจริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชมทุกท่านถ้าเกิดว่าชอบใจเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย